สวัสดีครับ ผมร้อยโทกิติศักดิ์สิทธิวงศ์ จิตอาสาเก้าศูนย์สี่รหัสหนึ่งกไก่หนึ่งสองห้าครับ ก็สวัสดีครับท่านที่ผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม อี พี ของเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะผมก็จะพามาชมกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีของเรานะวันนี้เรานัดน้องน้องแบงค์ไว้นะแต่ยังไม่เห็นน้องน้องแบงค์เลยตอนนี้ ไม่รู้น้องแบงค์ทำไมถึงยังไม่มา
อ่ะพี่มดครับ
อ้าวเจอน้องแบงค์พอดีเลย
นี่ผมพร้อมแล้วที่จะไปทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยกันนะครับเนี่ยพร้อมมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้พี่มดรอใครอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวยังไงน้องแบงค์แนะนำ
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตวาง
กับผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สิบเอกชานนท์ทองอุณาครับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่รหัสหนึ่งกไก่หนึ่งสองสามครับ
ครับวันนี้น้องแบงค์ก็จะมาช่วย
ใช่
เป็นจิตอาสาช่วยในการที่จะร่วมพัฒนา
พัฒนาปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับโดยรอบก็อย่างที่ตามที่พระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรงเล็งเห็นโครงการจิตอาสานะครับมันต้องเริ่มจากจุดเล็กไปหาจุดใหญ่
ครับ ครับ
ก็คือเริ่มจากที่ตนเองเริ่มจากที่บ้านตัวเองเริ่มจากที่ชุมชนตัวเองก่อน
ครับ ครับ
ถึงจะขยายวงกว้างไปที่สาธารณประโยชน์นะครับโดยวันนี้เราก็ได้เริ่มต้นที่แรกเลยคือสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีครับ
ครับซึ่งจะทำให้เห็นนะครับ
ทำไมต้อง ครับ ทำไมต้องเป็นที่นี่ทราบไหมครับพี่มดครับ
อ่า ไม่รู้สินะว่าทำไมต้องเป็นที่นี่เรา
ที่เป็นที่นี่เพราะว่านะครับหัวหน้าจิตอาสาเก้าศูนย์สี่จังหวัดราชบุรีท่านดำรงตำแหน่งเกษตรจังหวัดราชบุรี
อ๋อ ครับ
ท่านก็เลยจะทำให้ องค์กรอื่นๆเห็นว่าถ้าเริ่มต้นที่เราแล้วนะครับสร้างบ้านของเราให้สวยงามแล้วมันก็จะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นจิตอาสาที่ดีได้ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังร่วมไม้ร่วมมือกัน
ได้ครับผมได้ ได้ครับนี่ผมก็เตรียม
อย่างขมักเขม้นเลย
เตรียมอุปกรณ์
ครับ
ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาเลยนะครับก็ ในฐานะของจิตอาสาหนึ่งคนที่จะร่วมลงมือลงแรงแล้วก็ได้ข่าวมาว่าวันนี้ไม่ใช่แค่เรามาทำงานอย่างเดียวครับเขาก็มีร่วมกัน ลงแขกทำงานแล้วก็ร่วมกันรับประทานอาหารกลางวันด้วย
ครับครับ
นะครับก็จะเป็น จิตอาสาทุกๆภาคส่วนของเกษตรจังหวัดราชบุรี
ครับ
ที่จะร่วมลงมือกันทำคือเสียสละเวลาทำงาน
ครับ
สักชั่ว ชั่วครู่หนึ่งนะครับมาร่วมกัน ทำปรับแต่งภูมิทัศน์ให้สวยงามนะครับโดยรอบให้สวยงามนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็คือเราจะไม่รอเอ่อจะไม่จะไม่พึ่งแต่เพราะว่าเขาอาจจะมีเจ้าที่ทำความสะอาดอยู่แล้ว
ใช่
แต่จริงมันก็คงไม่เพียงพอ
ใช่ ครับ
นะคงไม่เพียงพอนะ เพราะฉะนั้น เราคิดว่าเรามาช่วยร่วมมือกันอย่างเงี้ยถือว่าอาจจะไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนใดคนใดคนหนึ่ง
ใช่
นะฮะถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกัน
แล้ววันนี้เราก็เจอ เราก็พบแล้วนางเอกของเรานะครับ
ครับ ครับ
พี่ดวงสมร ท่านไหนครับอ่านี่พี่ดวงสมรก็ยังจะ
อ้าว
ลงมือนะครับในฐานะเป็นโต๊ะโผใหญ่
นี่ เนี่ยนี่เกษตรจังหวัดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่โต๊ะโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะโผใหญ่ครับโต๊ะโผใหญ่คือเป็นหัวหน้าสำนักงานด้วยแล้วก็เป็นลงลงมือลงแรงในวันนี้ด้วยเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ดวงสมรครับ
ครับครับครับ
นี่ ดวงสมรสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรครับในสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาสำนักงานนะคะ ก็ เรา ทำงานกันมาแล้วเราก็เห็นว่า สำนักงานของเรา มีภูมิทัศน์ที่มันเรียกว่า
อืม
มันค่อนข้างจะเริ่มเริ่มเริ่มรกนะคะ เราก็เลยชวนกันในในทีมเจ้าหน้าที่ว่าเอ้ยเรา ใครที่อยากจะเห็นสำนักงานสวยงามอย่างเงี้ยเรารวมกันมาลองพัฒนาสำนักงานในของเรากันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใช้ความสมัครใจ
ใช่ค่ะใช้ความสมัครใจ
จะใช้ความสมัครใจคนไหนที่ถนัดเรื่องของการตัดแต่งปรับแต่งภูมิทัศน์ก็ดำเนินการทำไป
ใช่ค่ะ
คนไหนที่ไม่ถนัดเลยแต่ทำกับข้าวอร่อยก็ร่วมมือทำกับข้าว
ก็ก็คือใช่เราใช้ความร่วมมือนะคะก็คือเอ่อไหนๆเราก็มีกิจกรรมแบบนี้แล้วเราก็เลยว่าเออเราเพื่อเพื่อเป็นการแสดงความรักความสามัคคีในหน่วยงานเราด้วยนะเราก็น่าจะเอ่อมีการกินข้าวกันสักมื้อนึงนะคะแล้วก็พอดีน้องๆก็เสนอกันว่าเออเราน่าจะมีการทำกับข้าวกินกันเองไหมแล้วเพื่อที่จะได้แบบว่าเออใครถนัดทำครัวก็ทำครัวไปใครถนัดอะไรอย่างนี้ก็ก็ทำ
ครับ อ๋อ ไหนๆที่ลงแขกทำงานแล้วก็ต้องอิ่มท้องด้วย
ใช่ <laughs> เพราะปกติที่เราก็เรื่องของการพัฒนาเราก็จะพัฒนาอยู่ประจำอยู่แล้วนะพัฒนาในส่วนของการเอ่อเรียกว่าถ้าปกติเนี่ยเอ่อ
ใช่ไหม
ทีมงานเนี่ยเขาก็จะดูแลในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความคือทำห้าสอในหน่วยงานกันประจำแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นไอพื้นที่ส่วนรวมค่ะเราก็จะนัดกันแบบนี้นัดกันเรียกว่าพัฒนา
อืม ครับ อ๋อ
เอ่อปรับภูมิทัศน์กันครั้งหนึ่งซึ่ง
ครับ
วันนี้เราก็นอกจากเราทำกันเองแล้วเนี่ยเราทำเราทำมันมันมีบางส่วนอย่างเช่นต้นไม้ใหญ่ที่มันไปติดสายไฟอ่ะ
อืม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 
เราไม่สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ประสานขอความร่วมมือจากเทศบาลเมืองราชบุรีเขาก็ท่านนายกท่านก็ ท่านนายกเทศมนตรีท่านก็เมตตาท่านก็ให้รถมาช่วยช่วยเราในการตัดต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วข้างหลังนี้เห็นปลูกต้นไม้นี่ตรงนี้จะทำเป็นอะไรครับ
ตรงนี้เป็นคือมันเป็นที่ ว่างข้างสำนักงานนิดนึงตรงนี้เราใช้เป็นพื้นที่สำหรับ ทำแปลงผักสวนครัวนะคะก็ปลูกผักสวนครัวให้ใครอยากคือไม่ได้ปลูกเพื่อเพื่อขายแล้วปลูกเพื่อหนึ่งเป็นเราเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดด้วยนะคะเราก็เลยทำเป็นตัวอย่างว่าเอ๊ะพื้นที่เล็กๆเนี้ยเราก็สามารถที่จะ ปลูกเป็นผักสวนครัวไว้กินเองได้เพื่อลดรายจ่ายแล้วก็เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนคนทั่วไปที่เขาเข้ามาติดต่อราชการเขาจะเห็นว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะต้องมีพื้นที่
อ๋อ
มีที่ดินถึงจะปลูกผักอะไรไว้กินเองได้อย่างเงี้ยเราก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยนิดนึงก็สามารถทำได้
อืมอืมอืม แสดงว่าใช้ตามหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยเพราะ
อ่า ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงอ๋อคือใช้พื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เราก็เลยปลูกอ่ะเราเอ่อเราชอบกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น
อืมครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วนอกจากกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวตรงนี้มีกิจกรรมอะไรอีกครับ
ก็จะมีนะคะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์นะคะตัดแต่งต้นไม้นะคะเดี๋ยวจะพาเดินดูแล้วกันเนาะก็จะเนี่ยค่ะขออนุญาตตัดแต่งต้นไม้ที่มันไปละสายไฟนะคะอันนี้มันก็จะทำให้
ครับ ไปครับพี่มงครับไป อืม
เกิดเป็นถ้าเกิดอนาคตถ้าเราไม่ตัดมันเกิดมีพายุมีอะไรเนี้ยมันก็จะอาจจะหักได้นะคะทำสร้างความเสียหายได้แล้วก็
ครับ
เทศบาลก็เลยมาช่วยเราตัดนะคะตัด
ครับ
แล้วนอกจากนี้เราก็จะมีการเอ่อเรียกว่าทำความสะอาดภายในสำนักงานของเราเองด้วยนะคะก็เรียกว่าทั้งข้างนอกข้างในนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกสบายในการทำงาน
อ๋อ ครับ
นะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานด้วยความสบายเพราะว่าสำนักงานสะอาด
ครับ
อ่าแล้วก็คนที่มาติดต่อเขาก็จะสบายใจ
ครับ
นะคะค่ะก็เดี๋ยวพาไปดูพามาดูนะคะ
วันนี้เนื่องจาก พี่มดครับวันนี้เนื่องจากเราจะฝากท้องกับเกษตรจังหวัดแล้วเดี๋ยวเราต้องลงแรงก่อน
ใช่ใช่
ช่วยกันลงแรงก่อน
ครับ ครับ
ก็ตรงข้างหน้ารถอาจจะแน่นนิดนึงเพราะว่าพอดีเราขยับรถค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราขยับรถเพื่อที่จะให้เกิด
อ๋อครับ
เทศบาลเขาตัดต้นไม้ได้นะคะเดี๋ยวเข้ามาข้างในนะคะเราก็จะมีการล้างนะคะล้างพื้นนะคะขัดบันไดนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ดูสวยงามนะคะอันเนี้ย เราเราทำความสะอาดกันตั้งแต่โต๊ะทำงานนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
มาจนกระทั่งขัดบันไดขัดทำความสะอาดเรียกว่าทั้งข้างนอกข้างใน
ก็ ก็หมายถึงเหมือนกิจกรรมห้าสอของสำนักงานทุกสำนักงาน
ค่ะ ใช่เป็นกิจกรรมห้าสอแต่ว่าเป็นการห้าสอที่วาระพิเศษที่เราใช้ ความเป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยกันทำนะคะ
อ๋อ
ก็ เรียกว่าเราก็ฝึกให้ทุกคนในสำนักงานเราได้มีการแสดงออกซึ่งการทำอะไรเพื่อส่วนรวมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในในฐานะที่พี่ดวงสมรเป็นเกษตรจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็เป็นจิตหัวหน้าจิตอาสาเก้าสี่จังหวัดราชบุรีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็นำ กิจกรรมจิตอาสาเนี่ยเข้ามาในสำนักงานเพื่อ เป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในสำนักงานด้วย
ใช่ก็ก็คือเราก็ ตามพระราโชบาย ในด้านจิตอาสานะคะที่เราก็ต้องเริ่มที่บ้านของตัวเองก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าบ้านของเราสะอาดเราก็ขยับขยับขยายไปดูแลชุมชนไปดูแล
อืม
สังคมโดยรอบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ต้องทำให้มันสะอาดน่าอยู่คือสำนักงานก็เหมือนบ้านนะครับที่จะต้องทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
น่าอยู่น่ามองและก็จะได้มีความสุขกับการทำงาน
ค่ะ ก็อย่างพื้นที่เล็กๆน้อยๆอย่างอย่างตรงนั้นนะคะเราก็แทนที่มันจะปล่อยให้มันรกๆอะค่ะเราก็เอาต้นดอกไม้มาปลูกตรงไหนที่มันปลูกอะไรได้เราก็เอ่อปลูกเพื่อที่จะให้มันดูสวยงามนะคะตรงไหนที่จะหย่อนเป็นพวกผักกินได้เราก็หย่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ๋อหมายถึงตรง
อันอย่างอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
ถ้านี่เป็นตัวอย่างเอ่อของหน่วยงานอื่นเลยนะเนี่ยน้องแวกนะ
ใช่ครับ
จะแอบเอาไปทำบ้างจะสงวนลิขสิทธิ์ไหมครับคุณหมอ
อ๋อนอกจากนอกจากถ้าทำเนี่ยนอกจากที่ไม่แบบสงวนลิขสิทธิ์อาจจะเชิญให้พวกเราไปมีส่วนร่วมด้วยก็ได้นะคะเราก็อาจจะพาเจ้าหน้าที่ของเราเนี้ยไปร่วม
อ่าอ่าใช่ใช่
เขามีส่วนร่วมกันครับนะถือว่า
พัฒนาได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดก็คือดูแลพี่น้องเกษตรกรนะคะส่งเสริมพัฒนาในด้านการเกษตรนะคะในแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตเกษตรยกระดับของสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะคะอันนี้คือบทบาทหน้าที่หลักแต่ว่าในส่วนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการความเป็นอยู่เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมเราทำได้ทุกหน้าที่นะคะเพื่อที่จะให้ส่วนรวมนะคะได้เกิดเกิดอะไรนะเกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นในในสังคมอย่างเงี้ยค่ะเราก็นอกเหนือจากงานในหน้าที่แล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องของการ
อืม ครับ อืม อ๋อ
ต้องเลย
แสดงออกถึงความเป็นจิตอาสาอย่างเงี้ยเราก็
เป็นสิ่งที่ดี
จะฝึกเจ้าหน้าที่ของเราให้ให้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอย่างพี่สมรดวงสมรนี่ก็เป็นเหมือนผู้บริหารคนหนึ่งที่ในตำแหน่งของเกษตรจังหวัดแล้วก็ดูแลบุคลากรทั้งจังหวัดเลยนะครับมีเกษตรอำเภอใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้อง ใช่ ใช่
ค่ะมีเกษตรอำเภอมีเกษตรตำบลที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรในระดับพื้นที่นะ
อืม
ครับ
คะอ่า
ก็
บางคนเราไปยึดติดว่าเราเอ่อมีตำแหน่งนี้แล้วไม่ใช่ตำแหน่งทำความสะอาดก็ไม่ไม่มาทำอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือต้องปลูกฝัง
อ๋ออันนี้ต้องทำร่วมกัน ค่ะเราทำ
นะเป็นการปลูกฝังจิตอาสาที่ดีเลยนะ
อ่า
ค่ะ
ครับพี่หมอนนะ
ใช่ใช่
ค่ะเราก็อยากให้นอกจากเรารู้สึกเราเราตัวเองล่ะเราเป็นจิตอาสาเก้าศูนย์สี่เราอะเราอะเอ่อ อะไรนะมีตั้งใจที่จะช่วยส่วนรวมอยู่แล้วเราก็อยากจะปลูกฝังให้คนในสำนักงานเนี่ยได้ได้หันมา
นำมาเสนอตรงนี้ อ๋อ
ทำอะไรเพื่อส่วนรวมด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่สามารถปลูกฝัง
เดินมาตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูได้กลิ่น
ได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นแล้ว
อ่า
ได้กลิ่นอ่ะ
เริ่มเริ่มหิวหิวแล้วน้องแบงค์
คืนไมค์ดีไหม
<laughs> ใช่ใช่
คืนไมค์ดีไหมเดี๋ยวจะได้จะได้ดูว่า
ครับ นะได้กลิ่นแล้ว
นะครับก็ พอ
ตรงนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้ต้มอะไร
นะครับ
ต้มน้ำ
นะนอกจากมีงานจิตอาสาช่วยกัน
ต้มน้ำเก๊กฮวย
อ่า
พัฒนาแล้วก็ยังมี
นี่แหละครับพี่มดครับที่บอกว่า
โอ้
ร่วมทำอาหารกันกินเองครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นี่เขาต้มน้ำต้มเลี้ยงวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าต้มเลี้ยงวันนี้เรา พอดีถามเมื่อเช้าถามเมื่อเช้าถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาอ่าเมื่อเมื่อเช้าถามเจ้าหน้าที่ค่ะเขาบอกว่าเออเขาเขาไม่เลี้ยงน้ำขวดที่เป็นน้ำอัดลม
อ๋อ
เออเขาฝ่ายบริหารอันนี้เป็นของใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าแนะนำนิดนึงชื่ออะไร
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ ชื่อพันนีวันเจริญค่ะอ่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ฝ่ายบริหารค่ะ
ค่ะวันนี้ฝ่ายบริหารเอาอะไรมาเลี้ยงพวกเรา
ค่ะ น้ำ วันนี้ต้มน้ำเก๊กฮวยเลี้ยงเพราะว่าเราจะไม่เลี้ยงน้ำอัดลม
ค่ะ
เราว่าอันเนี้ยรักษาสุขภาพที่สุด
ค่ะ
<laughs> นะครับก็
อันนี้อันนี้ก็เป็นของฝ่ายบริหารนะคะ
เป็นการ
อ่า
ก็คือทุกๆฝ่ายก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรม
ใช่ใช่ก็แล้วแต่ว่าทุกเกษตรจังหวัดเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกันบ้าง <laughs> แต่ก็คือเอ่อคุยกันว่าเออแต่ละคนแต่ละกลุ่มเขาก็จะมีกับข้าวมาทำแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้เอ่ออะไรนะเหมือนเกิดความรักสามัคคีด้วยนะคะหัด
อ๋อ
ใช่
ช่วยกันทำช่วยกันกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเหมือนกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับ
ชอบอะไรก็ทำอันนั้นอ่า
เป็นกิจกรรมหนึ่งในองค์กรที่ปลูกฝังความรักความสามัคคีแต่ก็สอดแทรกในเรื่องของการเป็นจิตอาสา
ค่ะ
การทำความสะอาดการปรับแต่งภูมิทัศน์ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในองค์กรด้วย
ค่ะ เพราะว่าเราก็แบ่งคนกันไงคน
ก็ตรงตามพระราชโนบายของ ในหลวงรัชกาลที่สิบเลยนะครับ ให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในสังคมนะครับอันนี้ก็เริ่มจากที่บ้านเราก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ทีนี้มาพอมา
อันนี้อะไร
อันนี้เมื่อ
ถึงตรงนี้
เอ่ย
เมื่อกี้นี้เครื่องดื่มอันนี้มาเป็นอันนี้มาเป็นอ่าของคาวบ้างแล้วนะของคาวทำอะไรคะ
ต้มฟัก ต้มฟักครับต้มฟัก
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์
พี่มดพี่มดวันนี้เราเหมือนเป็นมา
ต้มฟักใส่ไก่ครับ
ปรับแต่งภูมิทัศน์ด้วยร่วมกิจกรรมจิตอาสามาดูเชฟกระทะเหล็กด้วย
ครับ เอาเชฟกระทะเหล็กนะเดี๋ยวให้น้อง
อ่าเป็นการสาธิต
เราเริ่มได้กินแล้วไหมครับ
พ่อครัวเราแนะนำแนะนำ
อ๋อจริงๆก็คือเราเราเราเอา
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัว
เอา
ชื่ออะไร
สวัสดีครับผมภานุพงษ์เอี่ยมมงคลครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการกลุ่มอารักขาพืชนะครับ
อารักขาพืชนะคะคือมีหน้าที่ในการอารักขาพืชเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของโรคพืชแมลงนะคะ
นะครับ
พืชเป็นโรคแมลง รบกวนอะไรอย่างเงี้ยอารักขาพืชเขาจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ให้การช่วยเหลือแต่ว่านอกจากในบทบาทหน้าที่แล้วนะคะยังบอกอย่างที่อย่างที่บอกค่ะกับข้าวก็ต้องทำได้
อืม ครับพ่อครัว
ทำได้ทุกอย่างครับ
อ่าวันวันนี้จะมาดูสาธิตการต้มฟักใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ได้สาธิตค่ะทำให้
ต้มฟัก ทำให้
ทำ
กิน
จริงทำให้จริงเลย
จริงเลยครับวันนี้ทำจริงก็คือเลี้ยงสำนักงานเลยนะ
อืม
อ่า
ครับวันนี้ก็คือจริงๆแล้วเราก็วันนี้ก็
วันนี้เดี๋ยว
มีอะไรบ้าง
คือ
อ่า
อุปกรณ์คือเราเราเราเน้นคือหนึ่งให้กระทัดรัดทันเวลาครับก็จะใช้เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ที่เป็น
แนะนำ วิธีการทำสักหน่อย เผื่อที่ชมไลฟ์สดจะได้ไปทำบ้าง
ปีกบนหรือบางคนก็เรียกว่าน่องเล็ก นะครับน่องเล็กสักสองกิโลแล้วก็เนื้อเนื้อไก่หนึ่งกิโลนะครับก็เป็นสามกิโลนะครับอ่าในในส่วนนี้เราก็จะตำพริกกับกระเทียมเขาด้วยเพื่อจะให้มีกลิ่นหอมของพริกกับกระเทียม
ครับ
กระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็มีฟักครับฟักอันนี้ฟักเราใช้ประมาณลูกลูกใหญ่ๆหน่อยสักหนึ่งลูกจริงๆถ้าเป็นฟักแก่ก็จะดีมากกว่านี้นะครับอันนี้มันพอดีเรายังหาไม่ได้ก็หาได้ตามที่เราต้องการแล้วก็มีเห็ดหอมนะครับแช่น้ำไว้ก็คือเราเราก็ตั้งน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวพอเราเดือดนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยพอใส่ไก่เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ฟักแล้วก็อ่าพอให้เดือดอีกทีเราก็ปรุงปรุงน้ำตามใจชอบเลยแล้วก็ได้เพราะว่าเราเน้นอ่า กระทัดรัดกระชับเวลานะครับเพื่อให้ทันเวลาเที่ยงพอดีนะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่มันอร่อยมากที่สุดต้องมี
รสดี ใส่เยอะอร่อยเยอะ นะครับ
นะครับก็เป็นก็เป็นการรวมรวมพลังกัน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ร่วม
ค่ะ
ใช่
ไม้ร่วมมือกันนะครับเดี๋ยวทางนู้น
ครับ
เดี๋ยว
เขาก็
อ่าทั้งนู้นก็ทำ
จะเริ่มเริ่มทำเสร็จแล้วเราก็ประกอบอาหารเลี้ยง
ประกอบอาหาร
พอเราเสร็จพวกทางนี้ก็พร้อมพอดีนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยว เอออะไรนะคะเนี่ยมีคนเรียกเราทางนี้เอามาดูทางนี้หน่อยมาดูทางนี้มีอะไรมีอะไร
อ่ะ เดี๋ยวพาผู้ชมไลฟ์สดไปดูเมื่อสักครู่นี้
อ๋อมีอันนี้ของกลุ่มอ่าแนะนำให้เขาแนะนำตัวนิดนึง
อ่าอ่าเชิญแนะนำตัวครับทาง
ครับนฤดมสุยตันครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรครับ
วันนี้ทำอะไรเลี้ยงพวกเรา
วันนี้ทำลูกชิ้นทอดครับทำง่ายกินง่าย ทานได้ทุกคนครับ
อ๋อ
มันก็เป็นเหมือนอาหารว่างลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้น ไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินนะคะอันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอันนี้ไม่ต้องยืนกินครับ จะนั่งกินยืนกินนอนกินได้หมดครับ
ได้หมดอ่า
นะครับก็เป็น
อ่าลูกชิ้น
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกเราจะได้กินไหม
ได้ครับได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเรารอตรงนี้เลย
รอตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะเพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
<laughs> รอตรงนี้เลย นะ
ครับ
ก็
ครับก็
เดี๋ยว
ให้
ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอ่าใช่ไหมตอนนี้
ไปชมบรรยากาศไปดูงานบ้างนะดูแต่เรื่องกินเนาะ
<laughs> เราไปชมบรรยากาศหน่อยที่ความร่วมไม้ร่วมมือกัน
อ่าไปดูไปชมบรรยากาศที่เขา
นะครับก็วันนี้ก็จะมีของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับที่มาช่วยตัด
ค่ะ
ต้นไม้ให้ที่ลาสายไฟนะครับก็
ค่ะ
เป็นเป็น สิ่งที่ดีนะครับที่ ภาคส่วน
ก็เราก็ทำเพื่อ
ราชการอื่นก็มาช่วยกัน
ใช่เราก็ทำเพื่อที่จะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าอะไรที่มันรกคืออะไรที่มันไม่ใช้ต้นไม้อะไรที่มันเราดูแล้วมันไม่ได้มันมันไม่มีประโยชน์มันรกหูรกตาเราก็เออเอาออกซะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้นไม้ใหญ่นะคะมันจะขึ้นไปชนสายไฟนั่นแหละเราก็เลยเอออันเนี้ยเป็นเป็นมันเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานเราจะต้องเอ่อดูแลนะคะ
ใช่ครับ
ก็ แต่ว่าถ้าเราให้จ้างมาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือทำได้เพียงแต่ว่า เราใช้ความความร่วมมือมันจะดูแบบเหมือนรักสามัคคีกันมากกว่านะคะแล้วทุกคนมีกิจกรรมหมดเลย
ครับ
ถ้ากล้องแผนภาพไปกล้องแผนภาพไปดูที่แรงงานเห็นไหมคะจะเห็นว่าทุกคนเนี้ยช่วยกันหมดเลยใครที่เขาจะทำอะไรได้เขาก็ทำนะคะ
นี่
สาวๆเขาก็ยกนะคะสาวๆเขาก็ไปยกน้ำแข็งมาเลี้ยงนะคะ
เดี๋ยวผมขอความรู้สึก
อ๋อจะจะคุยกับคนทำใช่ไหมคะ
สักหน่อยนะครับ สักหน่อยไปผมทำอย่างขมักเขม้นเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
นะ อ่า ครับน้องก้อย
เชิญเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ให้ผู้ชมทางไลฟ์สด
อ่าอ่า
นะครับ เป็นเป็นเป็นความรู้สึก
ก็ ความรู้สึกนะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อ ก็คือมีความรู้สึกภูมิใจอะค่ะที่ได้ปรับปรุงสถานที่ทำงานที่ตัวเองทำงานอยู่อะค่ะแล้วก็ทำด้วยจิตอาสา
ครับ
ค่ะเต็มใจค่ะ
เมื่อเมื่อ
ธรรมดาแล้วทำอยู่ตำแหน่งอะไรครับ
อ่าเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะอยู่กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศค่ะ
อ่านะคืออยู่แล้วโต๊ะหนังสือแล้วก็ เรื่องการนโยบายแล้วก็ความคิดนะครับแต่วันนี้พอได้มาลงไม้ลงมือในการทำตรงนี้แล้วมีความรู้สึกดีนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ดีค่ะรู้สึกภูมิใจคือสำนักงานเราก็จะได้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะ
ที่ได้ ครับ ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปดูตรงนี้
เดี๋ยวไปดูด้านนู้นอีก สักนิดนึงนะครับในเรื่องของแต่ผมชอบมากเลยครับพี่มดในเรื่องของพี่มดกับพี่น้องสมรครับในเรื่องของเนี่ยครับเรื่องของการปลูกผักสวนครัว
นี่
ใช่เลยครับ
อันนี้อันนี้คือเดี๋ยวแนะนำต้นนี้นิดนึงนี่ต้นชิงนะ
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะแนะนำต้นนี้นิดนึงนี่ต้นชิงต้นชิงเนี่ยก็จะเป็นออกลูกเล็กๆนะคะอ่า
อ๋อใช่ไหม
ค่ะต้นชิงเนี่ยค่ะเราก็ปลูกไว้ปลูกครั้งเดียวกินไปจนตลอดชีวิตนะคะเอ่อถ้ากล้องไปที่ใกล้ๆจะเห็นลูกมันจะเป็นอืมเขาเป็นอ่าเรียกเขาเรียกเป็นอะไรนะผักข้างเคียง
ครับ
เครื่องเคียงผักเครื่องเคียงนะคะสำหรับทานกับขนมจีนหรือว่าน้ำพริกกะปิ
ครับ
ฮะคนใต้จะรู้จัก
ครับ
นะคะเป็นอันนี้เราก็ปลูกต้นชิงไว้แล้วอันนี้เราตอนมาปลูกอ้าวมาดูตรงนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้มีอันนี้จะปลูกอะไรคะ ตรงนี้
ตรงนี้ปรับพื้นที่ก่อนแล้วก็จะปลูกพวกมันปูครับ แล้วก็
มันปูอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น
ชะอม
ชะอมใช่ครับ
อ่าอ๋อเป็นมันปู
แล้วก็ด้านหน้าครับจะบางส่วนจะเป็น ผักหวานบ้านนะครับ
อ๋อก็เป็นตระกูลผักหมดเลยนะเป็นชะอมชะอมเนี่ยปลูกครั้งเดียวกินเก็บกินเป็นปีเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้นี่มันปูอ่ะนะ
มันปูใช่ครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ผักหวานบ้านครับ
ผักหวานบ้านอันนี้จะสามารถที่จะเด็ดยอดเอาไปทำอาหารได้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นความรับผิดชอบของกลุ่ม
อารักขาพืชกับยุทธศาสตร์ครับ
อารักขาพืชกับกลุ่มยุทธศาสตร์ <laughs> เขาก็จะแบ่งโซนกันแบ่งโซนกันนะ
เป็นพื้นที่รับผิดชอบ
พื้นที่รับผิดชอบที่จะทำตรงนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะทำจิตอาสาเนี่ยเราก็ก่อนที่เราจะมาพัฒนาปรับภูมิทัศน์เราจะมีการแบ่งงานกันอยู่แล้วนะคะว่ากลุ่มไหน รับผิดชอบตรงไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ่าแล้วอ่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างมาทำวันนี้เหนื่อยไหม
อ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่าเราทำเพื่อสำนักงานนะครับก็ พืชผักที่ปลูกนะครับก็ด้วยความคิดเห็นของคนในสำนักงานปลูกอะไรก็กินอันนั้นครับก็เลย ลงมติกันว่าจะปลูกไอ้ตัวนี้ครับเพราะว่า
ครับ
เป็นที่ชื่นชอบของ
ทุกคนอยู่แล้ว
คนในสำนักงาน
ทุกคนในสำนักงานใช่ครับ
ก็เป็นเหมือนจุดประกายความรักความสามัคคีในหมู่คณะด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ พอถึงเวลานะครับก็เอาสมาชิกของในกลุ่มทั้งสองกลุ่มครับมาร่วมกันแล้วก็มาร่วมลงแรงกัน
อืม
นะครับในจุดที่ตัวเองรับผิดชอบครับ
เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเที่ยงเริ่มหิวมีลูกน่าจะมีลูกชิ้นทอด
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่มีลูกชิ้นทอดด้วยนะครับเดี๋ยวไปร่วมรับประทานอาหารกันนะครับขอบคุณนะครับ
อย่างนี้ถ้าผมอยากทานก็เข้ามาเก็บได้เลยใช่ไหมครับ
ต้องลงแรงก่อนใช่
อันนี้อันนี้เราเราโอเพนเลยนะถ้าหาถ้าเกิดมีผลผลิตออกมาเพราะ
โอเพนเลยนะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนะเดินผ่านสำนักงานเกษตรอยากจะแวะเข้ามาเก็บผักของพี่หมอนนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ อ่า ก็คือได้เลยแต่ว่าบอกเรานิดนึงเพราะว่ามันเราเป็นสถานที่ราชการนะคะแต่ว่าถ้าเห็นว่ามีเนี่ยขอเราเนี่ยเราให้ยินดีเลยเพราะว่าอันนี้
ครับครับครับ ครับ
ปลูกเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อจำหน่ายนะคะเพื่อแบ่งปันกันนะคะแบ่งปันกับคนในสำนักงานแบ่งปันกับคนข้างนอก
ครับ ครับ ของนอก
เอ่อที่ผ่านมาเมื่อช่วงโควิดระบาดอะค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวแล้วเราก็เอ่อเป็นผักอายุสั้นเนอะเป็นผักผักบุ้งพวกผักกวางตุ้งคะน้าเราปลูกเสร็จเราก็ถอนเอาไปใส่ตู้ปันสุก
ครับ
นะแล้วก็มีพริกมะเขือที่เราเก็บไปใส่ตู้ปันสุกอันนี้ก็คือ
เยี่ยมมากเลย
เป็นแปลงที่ทำหมุนเวียนนะคะค่ะก็เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำเนี่ย ใครเห็นที่ข้างๆสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยถ้ามีผักขึ้นเนี่ยค่ะก็อยากจะได้ขอเอาไปรับประทานเนี่ย
ไปทานได้เลยแต่บอกกันสักนิด
ก็ กระซิบบอกเราสักนิดนึงให้เรารู้ว่าเออใครมาเก็บนะคะแล้วเรายินดีให้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีการจำหน่ายนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่หมอนครับ
งั้นก็ ผมก็จะส่ง
ตรงพี่หมอนนะ
พี่หมอนร่วมทำกิจกรรมแล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับพี่น้องไลฟ์สดต่อ
อ่า ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
เชิญชวนพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันก็ได้
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับเป็นไงครับพี่มด
ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ดีนะครับแล้วก็ ในทัศนวิสัยของหัวหน้าหน่วยงานนะครับนะว่า
ใช่ ผมอยู่ตรงนั้นดีกว่า
นะเป็น
ผม ผมมองอย่างนี้ครับมองมองเห็นแบบนี้ครับมองเห็นถึงความรักกันรักความรักความสามัคคีของคนในหมู่คณะ
ครับ
ที่จะร่วมมือร่วมแรงกันสร้างสร้างผลงานขึ้นมาหนึ่งผลงานแล้วก็เป็นเหมือนศิลปินที่จะคอยสร้างงานขึ้นมาหนึ่งงานแล้วงานนั้นเป็นงานที่
ใช่
ศิลปินทุกๆคนร่วมมือกัน
ครับ
ทุกๆศาสตร์ร่วมมือกันแล้วมันเป็น งานชิ้นนั้นมันเป็นงานของทุกๆคนมันเป็นที่ที่อยู่ของเราเองอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
สำนักงานที่ทำงานก็เหมือนบ้านเราอะครับเราก็ต้องทำ
ครับ
ดูแลรักษาสำนักงานที่ทำงานเนี่ยให้เหมือนบ้าน
ครับ
ของเราเองถ้าสำนักงานโต๊ะทำงานบ้านของเราสะอาด เราก็จะมีกำลังใจในการทำงานแล้วยิ่งเป็น จิตอาสาหัวหน้าสำนักงานเป็นจิตหัวหัวหน้าจิตอาสาเก้าสี่ราชบุรีด้วยก็จะเป็นการปลุกพลัง
ครับ
นะครับปลูกฝังและปลุกพลังของความเป็นจิตอาสาในหมู่คณะให้กับ คนในสำนักงานด้วย
ใช่น้องแบงค์ภาพเหล่านี้นะหรือกิจกรรมเหล่านี้นะครับนะจะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าเอ่อไม่มีกิจกรรมดีๆนะของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานมาให้พวกเราแล้วก็ประชาชนพี่น้องของพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ในความมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับที่พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานนะเพื่อให้ประชาชน และก็หน่วยงานราชการต่างๆได้เริ่มต้นในการปฏิบัติเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนของเรานะได้ร่วมแรงร่วมใจนะสร้างความสามัคคี
อ่า
ในหมู่คณะแล้วก็บ้านเมืองของเรานะครับน้องแบงค์นะครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับหลัง ในขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยก็ต้องขอบคุณหัวใจของจิตอาสาทุกๆดวงนะครับที่รวมพลังหลอมพลังกันนะครับสร้างสรรค์กิจกรรมจิตอาสาที่ดีๆแบบนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราใน อี พี ต่อๆไป
ครับ
ติดตามกิจกรรมของจังหวัดราชบุรีติดตามกิจกรรมของจิตอาสาทุกๆทุกๆภาคส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสามารถสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ได้ใช่ไหมครับพี่มดครับ
ได้เลยครับแต่อยู่มุมด้านล่างนะครับที่จะขึ้นไว้ให้นะครับ
ด้านล่าง ครับ
ครับ
ตอน
ก็
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วได้เวลาที่เราต้องต้องเสียเหงื่อแล้วเดี๋ยวจะต้องลาไลฟ์สดไปเท่านี้ก่อน
ได้เวลาแล้ว ครับ ครับ
เราจะไปลงแรงร่วมมือกันเพื่อกลางวันนี้เราจะได้กินต้มฟัก
ลงแรงก่อน ครับ
<laughs> นะครับก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปครับพี่มดครับ
สวัสดีนะ